สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาอ่านไพ่มาเช็คพลังงานของเรากันนะคะว่า พลังงานของเราใน ในวันนี้ช่วงนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ พี่ไพ่นะคะ ต้องการที่จะแบบให้คำแนะนำอะไรกับตัวเราในช่วงนี้กันเนาะอืม เราเราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ <laughs> ทุกคนดูไพ่แบบที่จิ๋วมากไพ่แบบจิ๋วมากทุกคนดู ไอ้เราก็แบบ ก็คือแบบเราอ่ะก็คืออยากได้ไพ่สำรับนี้มานานแล้ว แต่ก็ก็เล็งๆอยู่เนาะแล้วทีนี้เราก็เลยไปกดมาด้วยความที่เรามันก็แบบ ต้องซื้อของแท้ของจริงอะเนาะ <laughs> ทุกคนก็เลยไปกดมา อันนี้เป็นสำรับจิ๋วนะคะสำรับเล็กๆ <laughs> แต่ก็ใช้ก็พลังงานดีเหมือนสำรับใหญ่ค่ะ ก็คิดว่าจะ ต้องไปถอยแบบสำสำรับ สำรับใหญ่มาอืม <laughs> แต่ก็ชอบด้วยความที่เป็นทาสแมวเนาะเราก็ชอบอันนี้มันเป็นแบบ ไพ่แม่มดที่มีแมวอ่ะมาทุกคนมาดูพลังงานวันนี้กันนะคะ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานแห่ง อ่าครูครูบาอาจารย์เราอะ Archangel เทวดานางฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานของซอสข้างบนนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงอยู่กับเรานะคะ รวมไปถึงพลังงานของไพ่วันนี้ ต้องการที่จะสื่อสาร บอกกล่าวให้คำแนะนำอะไรกับเราในช่วงนี้พลังงานเป็นแบบนี้เรามาดูกันนะคะ อ่าสามถ้วยมาอีกแล้ว เมื่อวานก็เปิดได้สามถ้วยนะ นี่คืออะไร มองไม่เห็นตัวเล็ก Nine of Cups เก้าถ้วย Seven of Wands โอเค ขออีกสองใบนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะเปิดไพ่ห้าใบ The Sun ว่ะ เออ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็น อันนี้คืออะไร Three of Swords โอเค บางคนก็ ผ่านสภาวะที่แบบ จัดการความรู้สึกอะไรตัวเองมาได้แล้วเนาะ เออ อ่ะ Knight of Cup โอเค ใช่ไหม เออ อัศวินถ้วย โอเค ก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นเวลาที่เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนพร้อมที่จะ พร้อมที่จะแบบ เข้าใจอะไรปล่อยแบบพลังงานมันมันเป็นแบบปล่อยจอย ปล่อยวาง พร้อมที่จะ พร้อมที่จะโลดแล่นเล่นสนุกกับชีวิต มากขึ้น เออ หลายๆอย่างที่มันแบบที่มันแบบเข้ามาเพื่อนๆก็สามารถจัดการสะสาง สะสางได้ เออ ไม่ว่าจะเป็นความ ความไม่พอใจ หรืออะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ต่างๆอะค่ะ ที่มันเข้ามาก่อนหน้านี้ เพื่อนๆสามารถ เข้าใจและจัดการมันได้ และเริ่มที่จะ ปล่อยวางชีวิตมากขึ้น เออ ไว้วางใจในในกระบวนการในเส้นทาง ของตัวเองมากขึ้น เออ ก็ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจอาจจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วหรือช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆอาจจะแบบ กลับกลับเข้ามาเห็นเข้ามาสัมผัสเข้ามา อ่า เข้าใจตัวเองมากขึ้น บางคนก็อาจจะแบบนั่งสมาธิอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่งสมาธิ อ่านั่งสมาธิตรวจสอบ อารมณ์ตัวเองแล้วก็ เข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือบางคนอาจจะเข้าแบบเข้าไปในแบบอัน กลุ่มแก๊ง กลุ่มแก๊ง community ที่มันเป็นแบบ พลังงานบวกที่แบบ support ซึ่งกันและกันนี้ก็ได้หรือบางคนก็ได้มีการไปแบบ คุยกับเพื่อนหลังจากที่เก็บเงียบกับตัวเองเนี้ยบางคนก็ ไปแบบเข้าสังคมไปไป enjoy ไปจอยกับเพื่อนไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ไปแบบ ใช้ชีวิตให้มันสนุก มากขึ้นในในสังคมอย่างนี้ก็ก็ได้ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของการแบบเข้าสังคมของการมีหมู่คณะของการพบปะสังสรรค์ คืออาจจะไปคาเฟ่อาจจะไปเที่ยว อาจจะไปพักผ่อนตามธรรมชาติ อะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้นะคะ เพราะว่าพลังงานไพ่ เนี่ยที่เราเห็นขึ้นมามันมันเป็นเหมือนกับตัวเราอะค่ะ หรือกับกลุ่มแก๊งเพื่อนหรือบางคนก็อาจจะเอาตัวไปแบบ เข้าคลาสที่มันเป็นเกี่ยวกับแบบธรรมชาติบำบัดอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเออมันให้ความรู้สึกของความเบิกบานใจ การไปอยู่ในกลุ่มในสังคมที่มันคอย support หรือพูดคุยเรื่องเดียวกัน แล้วมันทำให้เราเข้าใจรู้สึกถึงแบบทำให้เราอะเบิกบาน มากขึ้น อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆในพลังงานของหน้าไพ่เนาะมันเลยทำให้เรากลับมาเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะ จัดสรรปันส่วนชีวิตตัวเองมากขึ้นปัญหาอะไรที่เข้ามาเราก็แค่เป็นคนที่แบบ เออมึงมาเข้ามากูคือแบบกูไม่ได้กลัวเราไม่ได้กลัวปัญหาอะไรต่างๆ แล้วเราสามารถเราสามารถจัดการได้ไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบเราก็ตามในวันนี้ เราสามารถที่จะ จัดการวางแผนอะไรทุกอย่างได้เออแล้วปัญหานั้นมันไม่สามารถที่จะเข้ามากระทบเราได้แล้ว เราจะมองปัญหาเพียงแค่ปัญหาแล้วเราเราไม่ลงไปเล่น เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราเข้าใจในทุกๆอย่าง เออ เพื่อนๆบางคนช่วงนี้นะคะ พลังงานจะเริ่มที่จะนิ่งขึ้น ดีขึ้น สดใสขึ้น เบิกบานขึ้น บางคนก็อาจจะไปเที่ยวรับธรรมชาติ สายน้ำแสงแดด เออ ไปชมแบบดอกบัวดอกไม้ หรือบางคนก็จะไปแบบเที่ยวทะลงทะเลไปไปนั่งสมาธิอ่า ที่ทะเลหรือภูเขาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะไปนั่งรับลมนะคะ เอาตัวออกไปรับแบบแสงแดดเอออย่างเงี้ยค่ะ เป็นการมันเป็นการ grounding เนาะในพลังหน้าพลังงานนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะเออ แล้วก็ช่วงนี้หลาย ๆ คนก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราต้องการอะไรเป็นอะไร เพราะว่าเรามีสมาธิมากขึ้น แล้วก็เข้าใจในหนทางชีวิตของตัวเองมากขึ้น ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอืมสำหรับใครก็ตามที่ที่ไม่ได้เป็นเหมือนเหมือนกับที่ที่เราพูดมาค่ะ ก็อันนี้ก็คืออีกอีกทรายหนึ่งที่ที่มันเป็นแบบให้เพื่อนๆออกไปเจอเพื่อนๆ community นะคะ ที่แบบคุยกันในเรื่องเดียวกันส่งเสริมส่งพลังงานดีๆให้กัน หรืออาจจะเริ่มทำสมาธิได้แล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ ให้กลับมาอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เอาตัวเองออกไป grounding แตะธรรมชาติ ผืนดินสายน้ำแสงแดดสายลมอันนี้ก็ได้นะคะ เอาตัวเองเข้าไปแบบ รับพลังงานของดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยคือแบบจะเราจะบอกว่าเราชอบมากนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกวันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยๆเพลียๆอ่อนๆมันมันไม่ fresh มันไม่ active กับตัวเองมันไม่มีความกระตือรือร้นเราก็จะออกไปแบบไปชมสวนไปไปไปจับดอกไม้ใบหญ้าที่ที่ปลูกไว้ตามหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆมันมันจะทำให้ชีวิตของเรามีชีวามากขึ้นนะคะเพื่อนๆเออแต่ว่าพลังงานที่เราเห็นหน้าไพ่อะมัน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 เหมือนกับว่าเพื่อนๆอะเป็นพลังงานที่มีความ flow ความอิ่มเอมใจอะมีความสนุกในชีวิต เข้าใจมากขึ้น ปล่อยวางมากขึ้น วางใจมากขึ้น อืมจัดการปัญหามากขึ้นได้แล้ว แล้วเพื่อนๆเห็นไพ่ใบนี้ปะสามดาบสามดาบเนาะเออใช่ ตัวเล็กเกินไปก็อ่านมองไม่เห็นสามดาบ อันเนี้ยมันเป็นดาบที่ไม่ได้ปักลงมาที่ตัวเรานะ แต่ว่ามันปักอยู่ที่อื่น มันเป็นรูปหัวใจนะแต่ว่าดาบมันปักอยู่ที่อื่น เออ แล้วมันไม่มีคนในนี้แสดงว่าเพื่อนๆหลุดพ้นจากสภาวะปัญหาที่ต่างๆที่มันที่มันบีบรัดตัวเรา สภาวะไหนก็ตามนะคะ ที่มันมีผลกระทบต่อตัวเราอะ คือสิ่งนั้นมันไม่มีผลอะไรกับตัวเราแล้ว อืม มันตอนนี้ก็คือเรามองแค่ปัญหาให้มันเป็นปัญหา แต่ว่าปัญหาคือไม่ใช่ตัวฉัน เออ ก็คือเพื่อนๆยกตัว ยกตัวขึ้นมาจากปัญหาได้แล้ว ถ้ามีปัญหาเพื่อนๆก็แค่พร้อมที่จะแก้ไข แก้ไขในตรงนั้น เออ เฉยๆ ประมาณนี้ค่ะ พลังงานมันมันมันเป็นประมาณนี้เลย เห็นปัญหาแค่ปัญหา เออ รับรู้แล้วว่า เออ นี่ปัญหานะ โอเค จะปัญหาก็คือฉันก็สามารถจัดจัดการกับปัญหาอะไรตรงนั้นได้ เออ ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือเพื่อนๆน่ะ เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองแล้วจริงๆ เพื่อนๆมีคนคอย support มีกลุ่มแก๊ง มี community อยู่ข้างๆ แม้ว่าเพื่อนๆจำคำนี้ไว้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆตอนนี้จะไม่มีเพื่อนที่เป็นในด้านของกายภาพ เป็นมนุษย์ด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนๆน่ะ มีมีคนที่คอย support มีทีมงานที่คอยอยู่ข้างๆเราตลอดนะ นะคะ นะ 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 ขอเวลาที่มันมีปัญหา ขอแค่เพื่อนๆ นิ่งสักพักอยู่กับตัวเอง แล้วถามเข้าไปในตัวเองว่าปัญหานี้ฉันจะแก้ไขยังไงมันไปมันไปได้นะ แล้วเพื่อนๆจะเจอจะเจอทราย จะเจอคำตอบ จะเจอสารจากตัวเองนะคะ อืม คนกลุ่มนี้พลังงานนี้มันมันเป็นพลังงานที่ เจออะไรกระทบก็ปล่อยผ่านแล้วไว้วางใจในตัวเองได้มากๆแล้วอ่ะ อืม ประมาณนั้นเลย อืม แล้วเขาพร้อมที่จะเป็นเป็นคนที่แบบพร้อมที่จะ เห็นไหมเห็นอันนี้ปะพ่อมดน้อยกับแมวเหมียวถือถ้วย อัศวินถ้วย แล้วก็มีหัวใจ มีหัวใจแบบ เออ พร้อมที่แล้ว ตอนนี้ก็คือเพื่อนๆวางใจในชีวิต วางใจในเส้นทางที่กำลังตัวเอง แล้วก็เติมเต็มตัวเองได้แล้ว อิ่มแล้วฟูแล้วเต็มแล้วจากสภาวะข้างในไม่ว่าจะไม่ว่าจะเดินสายไหนอยู่ก็ตาม ไม่ว่าจะดำเนินชีวิตในอาชีพไหนก็ตาม ไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงอยู่นะคะ อืม เพื่อนๆพร้อมแล้วที่จะกระจายความรักสู่สิ่งแวดล้อมรอบข้าง สู่ดาวไกอาแห่งนี้ สู่จักรวาลแห่งนี้แล้วนะ แล้วก็เพื่อนๆเป็นคนที่ ตอนนี้จะบอกว่าเป็นคนที่หันกลับมา เข้ามาหาตัวเองได้แล้วจริงๆ ไว้วางใจในการจัดการของตัวเอง ไว้วางใจในการจัดการของจักรวาล ไว้วางใจในการใช้ชีวิต ไว้วางใจในการเลือก เพื่อนๆรู้แล้วว่าเรามีอำนาจที่จะเลือกที่จะสร้างสรรค์ตัวเองมากมายขนาดไหน และเพื่อนๆเป็นคนนั้นแล้วนะคะ อืม ใช่ พอเห็นใบนี้แล้วจะไม่อ่านก็ไม่ได้ เราตัวใหญ่กว่าที่เราคิด เรายิ่งใหญ่กว่าที่เราเป็น เพราะฉะนั้น จงเชื่อมั่น ข้างในตัวเองศักยภาพ แล้วก็เชื่อในเซนส์ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ในการนำทาง จากข้างในตัวเองนะคะเพื่อนๆนะ เออ นั่นแหละค่ะ เราอะยิ่งใหญ่ กว่า สายตาที่เรามองเห็น เรา ยิ่งใหญ่ กว่าสิ่ง ที่เราแบบ สัมผัสได้อะค่ะเพื่อนๆอืมประมาณนั้นเนี่ยศักยภาพของเราข้างในของเราอะมันใหญ่มาก จนเราแบบไม่คิด ไม่คาดคิดเลยนะคะ อืม พลังงานในวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ อืม ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ The Sun ขึ้นมาเป็นไพ่ที่แบบ ที่มีที่มีแบบพลัง power มากๆ ในไพ่นะคะ เพราะฉะนั้นจงเชื่อใจจงไว้วางใจ อะไรก็ตามในตอนนี้ที่เพื่อนๆดำเนินอยู่เป็นไปเป็นไปอยู่นะคะ เพราะว่ามีคน support อยู่เสมออยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญจงเอาตัวเองออกไปสัมผัสธรรมชาติ หรือเรียกว่าการ grounding ออกไปชมนกชมไม้ ออกไปพบปะเพื่อนฝูง ออกไปดูการ ละเล่นของของคนบนโลกใบนี้ ด้วยความเบิกบานใจ ช่วงนี้เป็นช่วงสภาวะที่จะต้องปล่อยจอยปล่อยวางอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ ก็ ก็ไหลไปตามกระแสของชีวิตนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ go with the flow ปะที่เขาที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกนั่นแหละ ใช้ชีวิตไปตามกระแสของชีวิต แล้วอย่าไป แล้วก็จงปล่อยวางสิ่งนั้น อืมมองสิ่งนั้นให้มันเป็นเป็นเป็นภาพที่ฉาย ให้เราเห็น อืม ใช้ชีวิตด้วยความจอย ใช้ชีวิตด้วยความเบิกบาน ใช้ชีวิตด้วยความสนุกสนุกสนาน ใช้ชีวิตด้วยความอิ่มเอม อืม ประมาณนั้น แล้วก็อย่าลืมที่จะกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง กลับเข้ามาทำสมาธิ กลับเข้ามาดูภายใน กลับเข้ามาสำรวจตัวตนตัวเอง ว่าวันนี้ฉันเป็นยังไง อารมณ์ฉันเป็นแบบไหน จิตใจฉันเป็นยังไงนะ วันนี้มีความโกรธ วันนี้มีความเกลียด วันนี้มีความหงุดหงิด วันนี้มีอารมณ์โมโหหรือเปล่า ก็มองไปเพราะเราเป็นมนุษย์นะคะ มองสิ่งนั้น ด้วย การไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินตัวเอง ไม่กล่าวโทษ ไม่ตีอกชกตัว อืม ถ้าวันนี้มันจะโกรธ ก็ให้มันโกรธ รู้ว่ามันโกรธ ถ้าวันนี้มันจะต้องด่าใคร ก็ด่า อืม เพราะว่ามันก็ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะด่าใคร มันก็ต้องสมเหตุสมผลแล้วปะ ใช่ไหมคะ ด่าก็แค่ด่าออกไป แต่อย่า แต่อย่าไปแบบด่าด้วยความแบบเครียดแค้น เกลียดชัง เกลียดชิงชังอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เออ นะคะ ก็ให้เราให้เราดูตัวเอง ดูอารมณ์ ดูความรู้สึกข้างในของตัวเองนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับตัวเรานี่แหละค่ะ เราก็จะเห็นตัวตนของตัวเองดีขึ้น เปลี่ยนขึ้น อืม โมโหได้ โกรธได้ แต่อย่าเกลียด อย่าชิงชัง อย่า อย่าอาฆาต อย่า อย่าเครียดแค้นใครนะคะ เออ ประมาณนั้นแหละ แล้วเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาพลังงานที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้ค่ะ จะรู้ จะรู้ตัวรู้ตนตัวเองแล้วแหละว่าตัวเองเป็นใครเป็นแบบไหน เออ จะตื่นรู้ตัวเองแล้วแหละ จะไม่ไปตัดสินใคร จะไม่ไปตัดสิน แม้กระทั่งจะไม่ไปตัดสินอารมณ์ตัวเอง แล้วในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เออ เติบโตไปด้วยกันนะคะ เป็นตัวเราที่เป็นตัวเรา ในแบบ The Web Version ในแบบที่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเรานะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจากโลกนี้ไป เราจะจากไปด้วยความใสสะอาด บริสุทธิ์ และไม่มีการยึดติดอะไร แล้วเราก็จะได้กลับไปสู่สิ่งที่เราจากมาอย่างสมบูรณ์แบบเนาะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ